รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Thanks a lot Television กลุ่มมิตรผล เสนอ
สวัสดีครับกลับพบกับรายการทีวีไกด์ครับรายการที่ยังคงมาพร้อมกับเรื่องราวความมหัศจรรย์แห่งอ้อยกันนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้พูดถึงแนวคิดในการทำการเกษตรครับเป็นเกษตรกรรมของชาวไร่อ้อยในยุคใหม่นะครับที่เปิดรับความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงการทำไร่แบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับวันนี้ผมก็เลยจะมาอาสาพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับเข้าไปแบบเจาะลึกกันละครับว่าชาวไร่อ้อยเนี่ยเขามีการดูแลและเก็บเกี่ยวพืชผลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันได้อย่างไรติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ
ที่มิตรผล พวกเราติดน้ำเชื่อมกันงอมแงม น้ำเชื่อมใสๆช่วงก่อนเป็นเกล็ดน้ำตาล เป็นช่วงที่หอมกลิ่นอ้อยอ่อนๆน้ำเชื่อมกลูโคสฟรุกโตสซูโครสช่วยยกระดับรสชาติอาหารให้กลมกล่อม น้ำเชื่อมแท้จากอ้อยธรรมชาติมิตรผลน้ำเชื่อมที่คนทำน้ำตาลมากว่า50 ปีภูมิใจ
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าปัจจุบันชาวไร่อ้อยเองก็ให้ความสำคัญกับธรรมชาติและโลกใบนี้มากขึ้นด้วยนะครับด้วยการให้ความสำคัญกับทุกกระบวนการในการทำไร่อ้อยครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมดินเพื่อปลูกการดูแลอ้อยในขณะที่กำลังเจริญเติบโตไปจนถึงกระบวนการเก็บเกี่ยวกันเลยทีเดียวแหละครับ เริ่มด้วยขั้นตอนการเตรียมดินที่เขาใช้วีแนสที่เหลือจากการผลิตเอทานอลและกากหม้อกรองที่เหลือจากการผลิตน้ำตาลของโรงงานน้ำตาลนะครับซึ่งยังคงมีอินทรีย์สารครับซึ่งจะมาช่วยในการปรับสภาพดินและยังช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีอีกด้วยแหละครับ หลังจากนั้นในช่วงที่อ้อยกำลังเจริญเติบโตชาวไร่ก็จะเลือกให้น้ำด้วยระบบน้ำหยด เพื่อเป็นการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งวิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตอ้อยที่สูงขึ้นจากเดิมนะครับ และสำหรับการกำจัดศัตรูพืชในอ้อยเช่นหนอนด้วงหนวดยาวหรือหนอนกออ้อยชาวไร่อ้อยสมัยนี้เนี่ยเขาก็เลือกใช้เชื้อราเขียวและแตนเบียนซึ่งเป็นการใช้วงจรชีวิตของแมลงในธรรมชาติหรือชีววิถีมาจัดการแทนนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับเกษตรกรยังปรับวิธีการเก็บเกี่ยวอ้อยจากเดิมที่ใช้วิธีการเผาอ้อยมาเป็นรถตัดอ้อยมากขึ้นด้วยแหละครับ การตัดอ้อยสดไม่เพียงแต่จะช่วยในการลดการปล่อยมลพิษออกสู่ชั้นบรรยากาศเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญครับยังช่วยทำให้เรานั้นเหลือใบอ้อยที่สามารถทิ้งไว้ในไร่ และไถกลบลงไปในดิน เพื่อเพิ่มอินทรีย์สาร และความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินได้อีกด้วยนะครับ วิธีการดูแลและเก็บเกี่ยวอ้อยแบบรักโลก นอกจากช่วยในการเพิ่มปริมาณผลผลิตอ้อยให้แก่เกษตรกรกันแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่เกษตรกรได้รับก็คือ วิถีชีวิตในภาคเกษตรกรรมที่มีความยั่งยืนขึ้นนั่นเองครับ เห็นไหมล่ะครับว่าการดูแลและเก็บเกี่ยวอ้อยแบบรักโลกเนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรในแง่ของผลผลิตอ้อยกันแล้วนะครับ ยังให้ประโยชน์อย่างมากกับสิ่งแวดล้อมและโลกของเราอีกด้วยเลยครับ ส่วนสัปดาห์หน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของอ้อยในเรื่องใดติดตามกันได้กับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ที่นี่ที่เดียวนะครับ เวลา 17:50 น.ถึง 17:55 น.ทางททบ 5 ทุกวันอาทิตย์แบบนี้วันนี้ สวัสดีครับ
ที่มิตรผลพวกเราติดน้ำเชื่อมกันงอมแงม น้ำเชื่อมใสๆช่วงก่อนเป็นเกล็ดน้ำตาล หอมกลิ่นอ้อยอ่อนๆ หวานลงตัว น้ำเชื่อมที่คนทำน้ำตาลมากว่า 50 ปี ภูมิใจ น้ำเชื่อมมิตรผล